มาแล้วครับ ISUZU DRAGON EYE เครื่อง 2.5 SLX Cab ตัวนี้เอาราคาไปเลยครับ 129,000 บาท สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถ ISUZU นะครับ ตัวประหยัดนะครับ เครื่อง 2.5 แคปนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้มาดูเลยครับผม ตัวนี้เป็น Dragon Eye นะครับ สวยๆเลยนะครับ รถมือเดียวเจ้าเดียวเลยนะครับ สีเรียบร้อยทั้งคันเลยนะครับ นี่สีเรียบร้อยเลยนะครับ สีสวยนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ นี่ ยางของ Maxxis นะครับ นี่ Maxxis นะครับ ภาษีเต็มนะครับ ภาษี 68 เดือน มิถุนายนนะครับ สีโดยรวมรอบคันสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็น SLX กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ เป็น SLX กระจกหลังคาฟ้ากระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้มีหลังคาแคลรี่บอยนะครับ นี่นะครับ มีหลังคาแคลรี่บอยมี rack นะครับ เผื่อเดินทางไปต่างจังหวัดไปเที่ยวนะครับ ใส่ของได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้มีเบาะญี่ปุ่นด้วยนะครับ เบาะญี่ปุ่นสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นั่งได้สบายเลยนะครับ เบาะญี่ปุ่นสวยๆเลยนะครับ มี rack หลังคาด้วย พร้อมนะครับ พร้อมไปเที่ยวนะครับ บรรทุกของได้สบายเลยนะครับ นี่สีโดยรวมเรียบร้อยเลยนะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ ยางดีสี่เส้น นี่นะครับยางลึกๆเลยครับ ดอกหนาๆลึกๆเหมือนกันสี่เส้นเลยครับ เหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับ เนี่ยยางดอกลึกๆหนาๆเลยนะครับ มาดูภายในนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีเบาะตรงนี้นิดนึงนะครับ นิดหน่อยนะครับ ภายในสวยกริบ นะครับ นี่นะครับ มีเครื่องเสียง มีลำโพงพร้อม นะครับ รถวิ่งแค่ ตัวนี้วิ่งเดี๋ยวนะครับ วิ่ง 230,000นะครับ วิ่ง 230,000นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานนะครับ กระจกไฟฟ้าได้ใช้ทุกบานนะครับ นี่อย่างหน้าก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่มาดูคันหน้านะครับ สวยๆเลยนะครับ หล่อๆเลยนะครับ คันหน้าเดิมๆเลยนะครับ ค่าการความร้อนอยู่ครบ นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องฟังนะครับผม เสียงเครื่องเพราะๆเลยนะครับ นี่นะครับ เสียงเครื่องเพราะๆเลยนะครับ ไอไม่มีเลยนะครับ สติ๊กเกอร์นี่ออกจากห้างเลยนะครับ นี่ยังอยู่นะครับสติ๊กเกอร์ สวยๆเลยนะครับ ดับเลยครับผม ใครสนใจทักได้เลยนะครับ รถของเราจอดที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ ตัวนี้นะครับให้ราคาเลยนะครับ 129,000 บาท รถของเราอยู่นนทบุรีบางบัวทองซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ ขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านด้วยนะครับ แล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับ แล้วก็เฟซสุริยมันชัยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ